เขาสวนยาง
เนี่ยขึ้นเนินนะ
เนินเนี่ยพอลงเนินก็ถึงวัดแล้วเนี่ย วัดอะไร
วัดไม้นั่นไงที่เราไปถ่ายวิดีโออ่ะ วัดไม้วิภาวดีอ่ะ เนี่ย เบาๆเลย ทางขึ้นเขาลงห้วยเหมือนกันเลย
เลาะไปตามริมคลองนี่ไง
เออเนี่ย
คลองใหญ่
คลองน้ำเยอะอยู่นะนั่น
น้ำเยอะ
ไม่น่าหรอกเขาเรียกบ้านเหนือคลองนะ
คลองไหลไป ไหลผ่านวัดอ่ะนั่นวัดอยู่นา
โน่น ดูสภาพ ภูมิอากาศภูเขาทั้งลูกที่เขา จะปลูกทุเรียนขึ้นไปดู
ยางพารา
จะปลูกทุเรียนมั้งน่ะโค่นยางแล้วอ่ะ
ทอดไปทางไหน ไปทอด ที่ผมมากลับรถกับคุณตรงเนี้ยไปยังไม่ถึงเลยกลับรถ
ระวัง
วัดวิภาวดี
ต้องเลี้ยวเข้าตรงนี้ใช่ป่ะ เนี่ย โห โน่นดู
วัดวิภา มันเป็นกล้วยหลังนี้
เขามาเต้นแอโรบิก ดูด้วยเดี๋ยวมันเฉียว
อนามัยชุมชน
แต่ว่ามันน่าอยู่แหละมันร่มเย็นดี
ป่าต้นยางใหญ่
เออ
ยาง ป่าเขา
โน่นแต่ว่าโน่นดูเขาถางขึ้นไปเขาวางท่อน้ำขึ้นไปดูดิ ชุมชนก็ เยอะนะ
คนอยู่ หมู่บ้าน
หนาแน่นนะ
อยู่ริมทางเนี่ยด้านในไม่มีไม่มี
เบาสิดู รถ แต่ว่าเขาก็ปลูกอยู่ตามริมทางนะ เขาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวอ่ะ ต้นทุเรียน100 ปี อย่าไปเลยมันลำบากด้วย ที่เราจะไปดูต้นทุเรียน100 ปีอ่ะ มีทั้งสวนปาล์มมีทั้งสวนยางสวนทุเรียน ลองกอง มังคุดมีครบ เพราะว่ามันเป็นป่าต้นน้ำ เหมาะแก่การปลูก ผลไม้
ถึงวัดแล้วทีนี้ นี่ โรงงานเขาจัดวัดหรือว่าจัดบ้านวะ
จัดบ้านไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิ วัด มีงานหรือเปล่าที่วัด
เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นคลอง นั่นนะโบสถ์ไม้ ดูไปทำรีสอร์ทถ้าจะดีนะ เนี่ย
อะไรที่วัด
วัดไผ่ตรงเจ๊แอล ทำไมน้ำมันไหลมาจากนี่เหรอ ว่าไปทำบ้านอยู่บนโน้น
วัง ท่าวังหิน
แห่งชาติใต้ร่มเย็นเจ็ด
น้ำ
ท่าน้ำวังหิน คนอะคลองพี่น้อง คลองน้ำ
ดูน้ำไหลมาถึงนี่เลยนะน้ำว่า น้ำไหลซับปลูกปาล์มไว้
นอนดู
ปาล์ม
น้ำใสเลยนะ น้องเอกว่าพาเจ้าอ้วนมันมา